สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกของช่องทีเด็ดทอมมี่ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ประจำวันพุธที่ 2 เมษายนนะครับ คลิปเน้นๆ7คู่วันนี้จัดกันมาให้แบบจุกๆกันอีกแล้วนะครับ หรือใครนะครับที่ยังไม่จุใจนะครับในกลุ่มครอบครัวของเราจัดให้ได้นะครับ ตัวเน้นตัววีเนี่ยมีให้ครบรับประกันความชัวร์ให้นะครับ เพียงแค่พี่ๆสแกน QR code ที่หน้าจอนะครับ หรือใครที่สแกนไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ปลอดภัยไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ จะพาไปลุยศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ คู่นี้ลงเตะกันตอน 1:45 นะครับ ไปดูที่ตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนะครับ เจ้าถิ่นแมนซิตี้เนี่ยอยู่อันดับที่ 5 ของตารางนะครับ มีอยู่ 48 แต้ม แข่งไปแล้ว 29 นัด ชนะ 14 เสมอ 6 แพ้ 9 นะครับ ส่วนทางด้านฝั่งเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยอยู่อันดับที่ 19 ของตารางนะครับ มีอยู่ 17 แต้ม แข่งไปแล้ว 29 นัด ชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ไป 20 นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เลสเตอร์เนี่ยต้องการแต้มเพื่อหนีตายแบบสุดๆเลยนะครับ ส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับ ก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้เนี่ยผลงานดูดีกว่านะครับ โดยเอาชนะเลสเตอร์ได้ถึง 16 นัด และเลสเตอร์เนี่ยเอาชนะเจ้าถิ่นได้ 5 นัดนะครับ โดยที่ทั้งคู่เสมอกัน 4 นัด และในเกมล่าสุดนะครับเป็นแมนซิตี้นะครับที่ออกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเอาชนะได้ 2-0 นะครับ ก็ต้องบอกว่า 5 เกมหลังสุด เป็นทางฝั่งแมนซิตี้เนี่ยที่ทำผลงานได้ดีกว่าทั้งหมดเลยนะครับ 5 เกมหลังสุดเนี่ยเอาชนะเลสเตอร์ไปได้ทั้ง 5 นัดนะครับ โดยฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับ เจ้าบ้านแมนซิตี้เนี่ย เอาชนะคู่แข่งได้ 3 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 1 นัดนะครับ เกมล่าสุดออกไปเยือนบอร์นมัธนะครับ เอาชนะไปได้ 2-1 นะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์เนี่ย 5 เกมหลังสุดนะครับ ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับ ต้องบอกว่าเอาชนะคู่แข่งไม่ได้เลย เกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 3-0 นะครับ และสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับ ทางด้านฝั่งเจ้าถิ่นอย่างแมนซิตี้เนี่ยของกุนซืออย่างเป๊ป กัวร์ดิโอลานะครับ มีตัวเจ็บค้างแค่ 4 รายนะครับ แล้วก็มีรอเช็คความฟิตนิดหน่อยนะครับ งานนี้บอกได้เลยนะครับ พร้อมทุกจุดนะครับ ส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้นะครับ ใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับ หน้าเป้าวันนี้เนี่ยจะใช้เป็นโอมามามูดนะครับ 3 กลางรุกใช้เป็นเจเรมี่โดกูนะครับเควินเดอร์บอยแล้วก็ซาวินโยนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งเลสเตอร์ซิตี้เนี่ย ของกุนซืออย่างรุดเฟอร์นิสรอยนะครับสำหรับความพร้อมมีตัวเจ็บค้างอยู่ 1 รายนะครับ ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้นะครับ ใช้ระบบ 3-4-2-1 นะครับ หน้าเป้าใช้เป็นเจมี่วาร์ดี้นะครับ2กลางรุกเนี่ยใช้เป็นแพทสันดาก้าแล้วก็บิลานเอลคานูนะครับ ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยเกรดบอลค่อนข้างที่จะต่างกันอย่างชัดเจนนะครับเจ้าบ้านแมนซิตี้เนี่ยฟอร์ม 5 เกมหลังสุดก็ยังดูดี ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเนี่ยฟอร์ม 5 เกมหลังสุดนะครับไม่ดีเลยนะครับ ต้องบอกว่าพร้อมตกชั้นหรือว่าเสี่ยงตกชั้นเนี่ยตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับราคาบอลวันนี้นะครับเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นแมนซิตี้เป็นต่อ 2 ลูก ราคา 2 เปิดมาให้ 2-2.5 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 3.5-4 นะครับ คู่นี้นะครับเป็นตัวเน้น VIP ในกลุ่มครอบครัวนะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจ ในแนวทางสุดท้าย เดี๋ยวรอดูค่าน้ำให้มันสวยๆกันหน่อยนะครับ บวกกับ line up นักเตะให้มันชัวร์ๆและแนวทางสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งเข้าไปในแก๊งของเราแล้วเราไปเจอกันที่เดิมนะครับ คู่ต่อไปนะครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้ลงเตะกันตอน 1:45 นะครับไปดูที่ตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนะครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลเนี่ยอยู่อันดับที่ 6 ของตารางมีอยู่ 47 แต้มแข่งไปแล้ว 28 นัด ชนะ 14 เสมอ 5 แพ้ 9 นะครับส่วนทางด้านฝั่งเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับที่ 11 นะครับมีอยู่ 41 แต้ม แข่งไปแล้ว 29 นัด ชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ไป 12 นะครับและ Head to Head ของคู่นี้นะครับเจ้าถิ่นอย่างนิวคาสเซิลเนี่ยผลงานดูดีกว่านะครับเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ 8 นัด และเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเอาชนะเจ้าถิ่นได้ 2 นัด โดยที่ทั้งคู่เนี่ยเสมอกันไปเพียง 1 นัดนะครับโดยในเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งนิวคาสเซิลนะครับเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับไปได้3-1 ในศึกคาราบาวครับนะครับก่อนหน้านั้นนะครับเป็นเบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลเนี่ยได้ 4-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็ต้องบอกว่า 5 เกมหลังสุดเนี่ยฟอร์มของทั้งคู่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยที่ดูดีกว่าชัดเจนนะครับโดยฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลนะครับ เอาชนะคู่แข่งได้ 3 นัดและแพ้ไป 2 นัดนะครับเกมล่าสุดเนี่ยนิวคาสเซิลนะครับเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้2-1นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับฟอร์ม 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดนะครับออกไปเยือนบอร์นมัธเอาชนะบอร์นมัธได้2-1นะครับ และสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับเจ้าถิ่นนิวคาสเซิลนะครับ ของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยมีตัวเจ็บค้างอยู่ 4 รายด้วยกันนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้ใช้ระบบ 4-3-3 นะครับโดยจะส่งเป็นฮาวิบานนะครับอเล็กซานเดอร์อีซักแล้วก็จาคอบเมอร์ฟี่เนี่ยเป็น3ประสานแดนหน้านะครับส่วนตรงกลางมีโชเอลิงตันนะครับแล้วก็ซันโดโตนาลีนะครับส่วนทางด้านฝั่งเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยของกุนซือโทมัสแฟรงค์นะครับวันนี้มีตัวเจ็บค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมากถึง 8 รายด้วยกันนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีผลกระทบต่อการจัดทัพทุกตำแหน่งนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้เนี่ย ใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับหน้าเป้าใช้เป็นยูแอนบิวซ่า3กลางรุกใช้เป็นเควินเชดนะครับมิเคลดัมการ์ดแล้วก็จะมีบิยองเอมโบโมนะครับต้องบอกว่าพรีเมียร์ลีกคู่นี้นะครับมันแน่นอนนะครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลเนี่ยก็ต้องบอกว่าผลงานดูดีนะครับแล้วก็คว้าแชมป์นะครับ เป็นแชมป์ลีกคัพนะครับในรอบ 70 ปีเลยทีเดียวนะครับที่ดวลกับลิเวอร์พูลนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนนะครับ ฟอร์ม 5 เกมหลังสุดก็ยังดูดีนะครับอยู่ในอันดับที่ 11 นะครับอยู่กลางๆตารางนะครับและราคาบอลวันนี้นะครับเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างนิวคาสเซิลเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ 0.5-1 ราคา 2 เปิดให้ 1 ลูก สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3-3.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 3 ลูกนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่า ทางเจ้าบ้านเนี่ยงานนี้นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย head to head ทั้ง 2 ทีมนะครับ นิวคาสเซิลเนี่ยดูดีกว่านะครับเข้าวินได้มากกว่านะครับโดยงานนี้เนี่ยยังได้เล่นในรังอีกต่างหากนะครับได้เปรียบกว่าทีมเยือน อีกด้วยนะครับแล้วก็เพิ่งคว้าแชมป์มานะครับขุมกำลังเนี่ยน่าจะได้กำลังใจแล้วก็ความฮึกเหิมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับวันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไว้ที่นิวคาสเซิลไว้ก่อนละกันนะครับวันนี้ฟันธงต่อไปที่นิวคาสเซิลนะครับ คู่ต่อไปนะครับไบรตันเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่านะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 1:45 นะครับไปดูที่ตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าบ้านไบรตันเนี่ยอยู่อันดับ 7 ของตารางมีอยู่ 47 แต้มแข่งไปแล้ว 29 นัดนะครับชนะ 12 เสมอ 11 แพ้ 6 ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าอยู่อันดับ 9 นะครับมีอยู่ 45 แต้มแข่งไปแล้ว 29 นัดชนะ 12 เสมอ 9 แพ้ 8 นะครับและ Head to Head ของคู่นี้นะครับทางฝั่งแอสตันวิลล่าทีมเยือนเนี่ยดูดีกว่านะครับโดยเอาชนะไบรตันได้ 7 นัดและไบรตันเจ้าถิ่นเนี่ยเอาชนะทีมเยือนได้ 2 นัดโดยที่ทั้งคู่เสมอกันถึง 6 นัดนะครับโดยในเกมล่าสุดนะครับทั้งคู่เนี่ยก็เสมอกันไปแบบสุดมันนะครับ2-2 ก่อนหน้านั้นเป็นไบรตันนะครับเอาชนะ 1-0 และมี 1 นัดนะครับเป็นแอสตันวิลล่าเนี่ยเปิดบ้านไล่ถล่มไบรตันได้ถึง6-1นะครับฟอร์มของทั้งคู่ก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันนะใน 5 เกมหลังสุดผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับส่วนมากจะเสมอนะสำหรับคู่นี้นะครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดนะครับเจ้าถิ่นไบรตันเนี่ยเอาชนะคู่แข่งได้ 3 นัดเสมอ 2 นัดเกมล่าสุดไบรตันเปิดบ้านเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ 0-0 ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าเนี่ยฟอร์มดูดีนะครับ 5 เกมหลังสุดชนะได้หมดเกมล่าสุดนะครับต้องบอกว่าออกไปเยือนเบรตันนอตเอ็นนะครับในศึกบอลถ้วยอย่าง FA คัพนะครับก็เอาชนะไปได้ 3-0 และสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับเจ้าบ้านไบรตันของกุนซืออย่างฟาบินฮูเซเลอร์นะครับต้องบอกว่าสำหรับความพร้อมก่อนลงแข่งเนี่ยจะไม่มีชื่อของอีกอร์คูริโอนะครับเฟรดี้คลาดิโอกูเจมิลเนอร์นะครับโยเอลเฟลมันเจสันสติลนะครับจอร์จิโอรูสเตอร์ทาริกลัมเตนะครับซาโลมอนมัสอดัมเวสเตอร์แล้วก็มาร์ควิฟเลอร์นะครับเป็นตัวเจ็บเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับคาดว่าวันนี้เนี่ยใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยจะใช้เป็นแดนนี่เวลเบกออกสตาร์ยืนเป็นหน้าเป้านะครับแล้วก็มีชาวเปโดเนี่ยรับอาสาปั้นเกมลุกอยู่ด้านหลังนะครับส่วนด้านฝั่งแอสตันวิลล่านะครับของกุนซืออูไนเอมิลี่นะครับสำหรับความพร้อมวันนี้ก่อนลงสนามเนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มนะครับนอกจากเสียรอสบาร์คลีย์นะครับแค่เพียงรายเดียวเท่านั้นนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพนะครับใช้ระบบ 4-2-3-1 โดยมีโอดี้วัตกินเนี่ยยืนเป็นหน้าเป้านะครับแล้วก็จะใช้มอร์แกนโรเจอร์มาโกอาเซนซิโอนะครับแล้วก็จอห์นแม็กกินเนี่ยเป็น3ประสานกลางรุกนะครับต้องบอกว่าคู่นี้นะครับมีการเดิมพันสูงมากถึงโควต้าบอลยุโรปนะครับแน่นอนไม่มีใครอยากพลาดสำหรับในเกมนี้นะครับต้องยอมรับว่าเจ้าถิ่นไบรตันช่วงนี้กำลัง top form นะครับหลังจากเก็บชัยชนะ4จาก5เกมที่ผ่านมานะครับยิงประตูเนี่ยไปได้ถึง13ประตูเลยทีเดียวนะครับเรียกว่างานดีมีคุณภาพนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเนี่ยอย่างแอสตันวิลล่าตลอด8เกมที่ผ่านมาคว้าชัยไปได้เพียง2นัดเท่านั้นนะครับแถมโดนยิงเนี่ยไปถึง13ประตูนะครับส่วนราคาวันนี้นะครับเปิดมาให้ ทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างไบรตันเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ 0-0.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 0.5 นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3 ลูกราคา 2 เปิดมาให้ 2.5-3 วันนี้ยังมองว่าเจ้าถิ่นดูดีกว่าทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ได้เล่นในบ้านอีกต่างหากนะครับ กองหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับวันนี้ฟันธงให้ต่อไปที่ไบรตันนะครับ คู่ต่อไปนะครับบอร์นมัธเปิดบ้านเจอกับอิปสวิชทาวน์นะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 1:45 นะครับไปดูที่ตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าบ้านบอร์นมัธนะครับอยู่อันดับที่10ของตารางนะครับมีอยู่44แต้มแข่งไปแล้ว29นัดชนะ12เสมอ8แพ้9นะครับส่วนทางด้านฝั่งอิปสวิชทาวน์นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่18ของตารางนะครับในโซนตกชั้นมีอยู่17แต้มแข่งไปแล้ว29นัดนะครับชนะ3เสมอ8แพ้ไป18นะครับ ส่วน head to head ของคู่นี้นะครับก็บอกว่าทางฝั่งบอร์นมัธเนี่ยผลงานดีกว่านิดหน่อยนะครับโดยเก็บชัยชนะจากอิปสวิชทาวน์เนี่ยได้1นัดโดยที่ทั้งคู่นะครับเสมอกันไปถึง4นัดนะครับใน5เกมหลังสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าบอร์นมัธนะครับก็เอาชนะอิปสวิชเนี่ยไปได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นนะครับนอกนั้นเนี่ยก็เสมอทั้งหมดโดยเกมล่าสุดนะครับก็ออกไปเยือนอิปสวิชเนี่ยเอาชนะไปได้แค่2-1ครับส่วนฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดนะครับต้องบอกว่าบอร์นมัธเนี่ยเอาชนะคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับแพ้เสมอ2นัดแพ้3นัดเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับแมนซิตี้ไป2-1ครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างอิปสวิชทาวน์เนี่ย5เกมหลังสุดก็เอาชนะคู่แข่งไม่ได้เช่นกันนะครับแพ้ไป4นัดแล้วก็เสมอ1นัดเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับฟอเรสต์นะครับไป4-2นะครับ และสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับเจ้าบ้านบอร์นมัธของกุนซืออย่างอันโดนีอิราโอรานะครับ ต้องบอกว่าจะได้ตัวดีนฮุยเซ่นครับมิลอสเคอร์เคสพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้แล้วนะครับส่วนตัวเจ็บเนี่ย4รายนะครับก็คืออูเลียนอาราโคมาคัตเทเวเนียนะครับเอลเนสอูนาวแล้วก็หลุยส์ซินเตล่าเนี่ยยังไม่พร้อมนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้ใช้ระบบ 4-2-3-1 โดยมีอีวานิซอนนะครับยืนเป็นหน้าเป้าแล้วก็จะใช้จัสตินไคเวิร์ดเนี่ยรับจ็อบเป็นตัวสร้างสรรค์เกมลุกอยู่ด้านหลังนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างอิปสวิชทาวน์ของกุนซือคีแรนแมคเคนนานะครับสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับยังคงไม่สามารถใช้งานอักเซลโตนเซเบ้นะครับแอริยาเน่มูนิตนะครับแล้วก็ซิโดซี่ออกเบเน่เวสลีเบิร์นซามิเอลซิโมดิกคอนเนอร์แชปลินนะครับเป็นตัวเจ็บเนี่ยที่ยังใช้งานไม่ได้ทั้งหมดนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้นะครับอิปสวิชนะครับใช้ระบบ 4-2-3-1 โดยมีเลียมดีแลบนะครับยืนเป็นหน้าเป้าแล้วก็จะมีโอมารีฮัตติสันนะครับรับจ็อบเป็น playmaker นะครับต้องบอกว่าวันนี้นะครับทีมเยือนอิปสวิชทาวน์เนี่ยต้องกัดฟันสู้นะครับขอแชร์แต้มกลับออกไปให้ได้เป็นอย่างน้อยนะครับเพราะสถานการณ์หนีตายตอนนี้นะครับต้องการทุกคะแนนนะครับเพื่อการอยู่รอดอาจจะเป็นแรงผลักดันสำคัญนะครับที่ทำให้พวกเขาเนี่ย สร้างความยากลำบากให้กับคู่แข่งได้นะครับขณะเดียวกันนะครับช่วงเวลานี้เนี่ยเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธนะครับก็กำลังออกทะเลไปไกลนะครับด้วยการเก็บชัยชนะได้แค่ครั้งเดียวนะครับและแพ้เนี่ยไปถึง4นัดเลยทีเดียวนะครับแถมโดนยิงไปถึง10ประตูนะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่แผงหลังเนี่ยเล่นได้แย่จริงนะครับซึ่งไม่มีวินัยในการเล่นเลยนะครับฉะนั้นกับเรทราคานะครับวันนี้ที่เปิดมาให้ทางฝั่ง เจ้าบ้านนะครับ อย่างบอร์นมัธเนี่ยเป็นต่อถึง 1.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 1-1.5 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3 ลูกราคา 2 เปิดมาให้ 2.5-3 วันนี้ยังมองว่า อิปสวิชทาวน์เนี่ย ถ้าจะแพ้นะครับคิดว่าแพ้ไม่เกิน 1 ลูกแน่นอนครับ วันนี้ก็แนะนำนะครับให้ลองไปที่อิปสวิชทาวน์นะครับ คู่ต่อไปนะครับเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 1:45 นะครับไปดูที่ตารางคะแนนของทั้ง2ทีมเจ้าบ้านอย่าง เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยอยู่อันดับสุดท้ายของตารางนะครับในโซนตกชั้นเลยนะครับมีอยู่9แต้มแข่งไปแล้ว29นัดชนะ2เสมอ3แพ้ไป24นะครับส่วนทางด้านฝั่งคริสตัลพาเลซเนี่ยอยู่อันดับที่12ของตารางนะครับมีอยู่39แต้มแข่งไปแล้ว28นัดชนะ10เสมอ9แพ้9นะครับ ส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยผลงาน โดยรวมเนี่ยเอาชนะคริสตัลพาเลซได้ถึง14นัดนะครับแล้วก็คริสตัลพาเลซเนี่ยเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้11นัดโดยที่ทั้งคู่เสมอกัน3นัดนะครับ และในเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งคริสตัลพาเลซนะครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้2-1นะครับ ก็ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ย ฟอร์มณตอนนี้นะครับคริสตัลพาเลซเนี่ยเข้าขั้นที่จะดูดีกว่าเซาท์แฮมป์ตันหลายเท่าเลยนะครับเพราะตอนนี้เซาท์แฮมป์ตันน่าจะตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยนะเพราะแต้มเนี่ยน่าจะตามใครไม่ทันแล้วนะครับส่วนฟอร์มการเล่นใน5เกมหลังสุดต้องบอกว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเอาชนะคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับวูฟไป 2-1 ส่วนทางด้านฝั่งคริสตัลพาเลซฟอร์มดีนะครับช่วงหลังเนี่ยเก็บชัยชนะได้หมดเลยนะครับ5เกมหลังสุดนะครับในเกมล่าสุดเนี่ยก็เอาชนะฟูลแลมนะครับไปได้3-0ในศึก FA ครับนะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นอย่างเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย ตัวเจ็บก็ค่อนข้างเยอะนะครับไม่สามารถใช้งานวิลเลียมสมอลโบนนะครับลอสจวตไลอันเฟรเซอร์นะครับเจมส์บรีนแล้วก็ฮวนมาริออสที่เจ็บนะครับแต่ยังมีลุ้นนะครับจะได้ตัวเยนเบนาเลตเนี่ยกองกลางตัวหลักฟิตกลับมาช่วยทีมได้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับเตรียมใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยจะมีเปาโอชูนูนะครับยืนเป็นหน้าเป้าขนาบข้างด้วยไทเลอร์ดิบลิงแล้วก็คามันดีนซูเลมาน่านะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซนะครับตัวเจ็บเนี่ยมีถึง3รายนะครับเป็นไซดี้ลีอัตนะครับชิคดูคูเร่แล้วก็โจเอลวอร์ดนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้นะครับใช้ระบบ 3-4-2-1 นะครับหน้าเป้าใช้เป็นชองฟิลิปมาเตต้า โดยมีอิสมาเอลซานะครับแล้วก็เอเบริซี่เอเซ่เนี่ยยืนเป็นกลางรุกนะครับต้องบอกว่าเซาท์แฮมป์ตันนะครับน่าจะหมดไฟไปแล้วนะครับเพราะตามพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยไกลลิฟถึง17แต้มดูยังไงก็ไม่น่ารอดสำหรับ ในซีซั่นนี้แล้วนะผลงานย่ำแย่สุดๆแพ้ไปถึง11จาก12นัดที่ผ่านมานะครับแล้วก็แพ้คาลังไปถึง9นัดนะครับซึ่งไม่ต่างอะไรกับทีมแจกแต้มนะครับจึงเป็นโอกาสทองสำหรับคริสตัลพาเลซเลยทีเดียวนะครับที่จะเก็บ3แต้มได้ในวันนี้นะครับเพื่อ ขยับขึ้นมาอยู่เลขตัวเดียวนะครับสำหรับคริสตัลพาเลซเนี่ยแถมฟอร์มก็กำลังมาด้วยนะครับเก็บชัยชนะไปได้5จาก6เกมที่ผ่านมานะครับโดยเรทราคาวันนี้เนี่ย เปิดมาให้ทั้งฝั่งคริสตัลพาเลซเป็นต่ออยู่ที่ 0.5-1 ราคา 2 เปิดมาให้ 1 ลูก สูงต่ำกำแพง ราคาบนเปิดมาให้ 2.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 2.5-3 วันนี้มองว่าคริสตัลพาเลซนะครับมีลุ้นเก็บ 3 แต้มได้แบบไม่มีปัญหา วันนี้ฟันธงนะครับให้ต่อไปที่คริสตัลพาเลซนะครับ คู่ต่อไปนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันนะครับคู่นี้ลงเตะกันตอนตี 2ตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่อันดับที่ 1 ของตารางมีอยู่70 แต้มแข่งไปแล้ว29 นัดชนะ 21 เสมอ 7 แพ้ 1 นะครับส่วนทางด้านฝั่งเอเวอร์ตันเนี่ยอยู่อันดับที่ 15 ของตารางนะครับมีอยู่ 14 แต้ม แข่งไปแล้ว 29 นัด ชนะ 7 เสมอ 13 แพ้ 9 นะครับ ส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับ ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลผลงานดีกว่าชัดเจนนะครับ เอาชนะเอเวอร์ตันเนี่ยได้ถึง 15 นัดนะครับ แล้วก็เอเวอร์ตันเอาชนะลิเวอร์พูลได้เพียง 3 นัด โดยที่ทั้งคู่เนี่ยเสมอกันไปถึง 14 นัดนะครับ เกมล่าสุดนะครับก็ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเสมอกันไปแบบสุดมัน 2-2 นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเอเวอร์ตันนะครับเอาชนะลิเวอร์พูลได้ 2-0 นะครับแล้วก็มีลิเวอร์พูลนะครับที่เอาชนะด้วยสกอร์เดียวกันเนี่ย 2-0 ถึง 2 นัด แล้วก็มีเสมอกัน 0-0 นะครับทั้งคู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับใน 5 เกมหลังสุดนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นนะครับใน 5 เกมหลังสุดลิเวอร์พูลเนี่ยเอาชนะคู่แข่งได้ 3 นัด แพ้ไป 2 นัดนะครับเกมล่าสุดลิเวอร์พูลนะครับแพ้ให้กับนิวคาสเซิล 2-1 ในศึกคาราบาวคัพนะครับแล้ววันนั้นเนี่ยเป็นนิวคาสเซิลนะครับที่คว้าแชมป์ไปได้นะครับแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยลิเวอร์พูลก็ตกรอบในศึกแชมเปี้ยนลีกมาอีกนะครับโดยแพ้ให้กับปารีสไป 1-0 นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันเนี่ยฟอร์ม 5 เกมหลังสุดชนะ 1 แล้วก็เสมอไปถึง 4 นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเวสต์แฮมไป1-1 นะครับ ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะครับ เจ้าถิ่นลิเวอร์พูลเนี่ยจะหมดสิทธิ์ใช้งานโจโกเมสนะครับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนด้านการจัดทัพวันนี้ใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับแดนกลางมีอเล็กซิสแมคอลิสเตอร์ส่วนแนวรุกมีทีเด็ดอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับแล้วก็มีตัวบิดิกสบอสไลนะครับเป็นตัวปั้นเกมนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันเนี่ยยังขาดผู้เล่นหน้าเดิมๆนะซึ่งคือโอเดลมองกาล่านะครับเดอะไวท์แม็กนิลโดมินิกคาเวิร์ดเลวินอาวันโดโบนย่านะครับอิลิมัน NDI นะครับที่เจ็บค่อนข้างที่จะเยอะส่วนการจัดทัพวันนี้เนี่ยใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยจะมีเบโต้เนี่ยยืนเป็นหน้าเป้านะครับโดยมีอับดุคลายดูกูเล่เนี่ยสร้างสรรค์นะครับแล้วก็สนับสนุนเกมรุกอยู่แดนกลางนะครับ นับตั้งแต่เอเวอร์ตันนะครับได้ตัวเดวิดมอยเนี่ยกลับมา คุมทีมอีกครั้งนะครับทีมเนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับพวกเขาเก็บแต้มได้เรื่อยๆจนหลุดพ้นนะครับจากการตกชั้นไปแล้วและช่วงนี้เนี่ยก็จัดว่าเป็นทีมที่เหนียวแน่นแล้วก็แพ้ยากนะครับซึ่ง แม้จะชนะไม่บ่อยก็ตามแต่การไปเยือนลิเวอร์พูลวันนี้ก็อาการหนักนะถึงแม้ช่วงหลังฟอร์มจะตกลงไป แต่ตอนนี้เนี่ยพวกเขานะครับเหลือแค่ถ้วยเดียวให้ลุ้นนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ ก็ยังมองว่าวันนี้เนี่ย เพื่อเล่นให้มันเน้นๆนะครับแล้วก็ปิดจ็อบได้นะครับแต่การเจอกับเอเวอร์ตันวันนี้ก็ไม่ใช่งานง่ายเช่นกันนะครับกับ rate ที่เปิดมาให้วันนี้ทางฝั่งลิเวอร์พูลเป็นต่อนะครับอยู่ที่ 1-1.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 1.5 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5-3 ราคา 2 เปิดมาให้ 2.5 วันนี้นะครับยังมองว่าเอเวอร์ตันเนี่ย วันนี้น่าจะแพ้ไม่ขาดนะครับถ้าอย่างดีเนี่ยน่าจะมีแชร์แต้มกลับออกไปได้นะครับวันนี้ฟันธงให้รองไปที่เอเวอร์ตันนะครับ คู่สุดท้ายนะครับจะพาไปลุยศึกบอลถ้วยโกปาเดลเรนะครับเป็นคู่ระหว่างแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนานะครับคู่นี้ลงเตะกันตอน 2:30 นะครับต้องบอกว่าคู่นี้นะครับในเลกแรกเนี่ยเจอกันก็เล่นกันแบบสุดมันเลยนะครับที่บ้านบาร์เซโลนานะครับทั้งคู่เนี่ยเสมอกันไป 4-4 นะครับใครได้ดูเกมวันนั้นเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห ผัดกันลุกผัดกันรับผัดกันยิงประตูนะครับจบ 90 นาทีก็เสมอกันไป 4-4 แบบสุดมันนะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าทางฝั่งบาร์เซโลนาดูดีกว่าชัดเจนนะครับโดยเก็บชัยชนะจากแอตมาดริดเนี่ยได้ถึง 24 นัดนะครับแล้วก็แอตเลติโกมาดริดเนี่ยเอาชนะทีมเยือนนะครับไปได้เพียง 6 นัดโดยที่ทั้งคู่เสมอกันไป 12 นัดนะครับโดยเกมล่าสุดนะครับเป็นทางฝั่งบาร์เซโลนานะครับออกไปเยือนแอตเลติโกมาดริดเนี่ยเอาชนะไปได้ 4-2 นะครับก็ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับแต่เป็นทางฝั่งบาร์ซ่าเนี่ยที่ดูดีกว่านิดหน่อยนะครับมาดูที่ฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับเริ่มทางด้านฝั่งเจ้าถิ่นแอตมาดริดเนี่ยเอาชนะคู่แข่งได้เพียง 1 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 3 นัดนะครับเกมล่าสุดนะครับในลาลิก้าเนี่ยออกไปเยือนเอสปันยอนเสมอได้แค่1-1นะครับส่วนทางด้านฝั่งบาร์เซโลนานะครับ5เกมหลังสุดฟอร์มดีมากๆนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านนะครับได้ถล่มคิโรนานะครับได้4-1นะครับ และสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับบาร์เซโลนานะครับจะไม่มีชื่อของมาร์คอังแดร์แตนสเตเกนมาร์คคาวาชาโดนะครับแดนนี่โอโมแล้วก็อันเดียสคิสเซนเดนนะครับมาร์คเบอร์นาลที่เจ็บนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้ใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับแดนกลางมีแกนหลักอย่างเปรดี้นะครับส่วนตัวรุกมีทีเด็ดอย่างราฟินญานะครับรามินยามาลแล้วก็ โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับ ส่วนทางด้านฝั่งแอตมาดริดเนี่ยสภาพทีมค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแบบ 100% นะครับสามารถจัดชุดผู้เล่นที่ต้องการได้เลยนะครับคาดการณ์การจัดทัพวันนี้ใช้ระบบ 4-4-2 นะครับแดนกลางมีแกนหลักอย่างโรดิโกโดปอลนะครับคอนเนอร์กราเกอร์ส่วนคู่กองหน้าเนี่ยใช้เป็นอูเรียนอาบาเรสนะครับล่าตะข่ายร่วมกับอองตวนกิสมันนะครับเรียกว่าคู่นี้นะครับเจอกันบ่อยนะครับช่วงนี้ทั้งในลีกแล้วก็บอลถ้วยนะครับแต่ก็เป็นบาร์เซโลนานะครับที่ล้างตาได้ในนัดล่าสุดนะครับ เกมแรกเนี่ยเจอกันในบอลถ้วยนี้นะเสมอกันแบบสุดมัน 4-4 นะครับแน่นอนเกมนี้โอกาสเนี่ยก็ยังเปิดกว้างสำหรับทั้งคู่นะครับและผลการแข่งขันก็ออกได้ทุกหน้านะครับขึ้นอยู่กับว่าใครเนี่ยจะเด็ดขาดมากกว่ากันนะครับแต่ถ้าดูจากผลงานณตอนนี้นะค่อนข้างที่จะสวนทางกันนะครับบาร์เซโลนาฟอร์มสุดโหดนะครับชนะมารัวๆทางด้านฝั่งแอตมาดริดเนี่ยก็แพ้มารัวๆเช่นกันนะครับและแทบ ชนะใครไม่ได้เลยนะครับต้องเลือกสักทีมเนี้ยแล้วผมมองว่าวันนี้บาร์ซ่ามีลุ้นมากกว่านะครับกับ rate ที่เปิดมาให้วันนี้เนี่ย มา rate แรกเนี่ยเปิดมาให้เสมอนะครับราคา2เปิดมาให้บาร์เซโลนาเป็นต่ออยู่ที่ 0-0.5 สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้3ลูกราคา2เปิดมาให้ 2.5-3 วันนี้ยังมองว่าบาร์เซโลนาค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับแล้วก็มีลุ้นมากกว่าที่จะเก็บชัยชนะไปได้วันนี้ฟันธงให้วางไปที่บาร์เซโลนานะครับ แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคลิปเน้นๆ7คู่วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้อีก1รอบนะครับสำหรับคู่แรกนะครับแมนซิตี้เปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้เป็นตัวเน้น VIP ในกลุ่มครอบครัวนะครับพี่ๆท่านใด ที่สนใจในแนวทางสุดท้ายราคาไหนสวยค่าน้ำไหนเจ๋งเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เดิมนะครับคู่ต่อไปนะครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้แนะนำต่อไปที่นิวคาสเซิลแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปนะครับไบรตันเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่านะครับคู่นี้แนะนำต่อไปที่ไบรตันแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปนะครับบอร์นมัธเปิดบ้านเจอกับอิปสวิชนะครับคู่นี้แนะนำรองไปที่อิปสวิชแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปนะครับเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซนะครับคู่นี้แนะนำต่อไปที่คริสตัลพาเลซแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันนะครับคู่นี้แนะนำรองไปที่เอเวอร์ตันแล้วกดไปที่สกอร์สูงส่วนในคู่สุดท้ายแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาคู่นี้วางไปที่บาร์เซโลนาในเลทเสมอแล้วกดไปที่สกอร์สูงจัดไป